อันดับที่ห้าครับหัวกะโหลกลึกลับหรือ Star Shield Skull ครับเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมนี่คือหัวกะโหลกเหรอทำไมมันดูทรงเหมือนมันไม่เหมือนทรงของมนุษย์เลยวะ สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้กับ Top สิบ กับ ดี เจ เอฟ ใน Top สิบ แรกของปีหรือเปล่าวะเฮ้ยหรือไม่ใช่ครั้งที่เรามัน Top สิบ แรกของปีนี่ว้ายลืมเคกกระโหลกหนึ่งที่อะปองปองปอง อ่ะสำหรับช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับก็ยังคิดว่าน่าจะได้ on เดือนมกราอยู่นะโดยหัวข้อ Top สิบ ใน อี พี นี้เนี่ยต้องขอบอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Mystery หรือว่าปริศนานะที่โดยหัวข้อเนี่ยเขาบอกว่านี่คือเจ็ดปริศนาลึกลับนะครับที่โด่งดังไปทั่วโลกและที่แท้จริงเนี่ยมันถูกเฉลยไปนานแล้วครับเอ้ยอันนี้เป็นภาคสองนะคุณผู้ชมรู้สึกว่าเมื่อประมาณสามหรือสี่ อี พี ที่แล้วเนี่ยจะเป็นภาคสามนะฮะหรือภาคหนึ่งนี่แหละซึ่งครั้งนี้ผมบอกเลยว่ามันอาจจะมีสิ่งที่เราเนี่ยไม่คาดคิดหรือว่าเราเนี่ยอาจจะเคยตีความกันไปแล้วก็ได้บอกเลยว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆอย่างแน่นอนครับแล้ววันนี้น่าสนใจมากเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้านะคุณผู้ชมยังไงก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับผมและจะพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับต้องขออนุญาตทางเว็บเพชรมายาก่อนเลยแล้วกันนะครับผมจะกระดกลิ้นทำไมครับเนี่ยอ่ะหัวข้อเรานะคือเจ็ดปริศนาลึกลับนะที่โด่งดังไปทั่วโลกที่แท้จริงถูกเฉลยไปแล้วภาคสองนะครับเขาบอกว่าบนโลกเรานะครับมีเรื่องลี้ลับมากมายนะครับที่บอกเกี่ยวกับปริศนาที่ยังถูกกล่าวอ้างว่ายังไม่มีคำตอบทางวิทยาศาสตร์อยู่ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะครับถูกเล่าขานกันต่อมาเรื่อยๆรุ่นสู่รุ่นวัยสู่วัยกันมาอย่างยาวนานจนกลายเป็นเรื่องที่โด่งดังอันดับต้นๆของโลกและกลายเป็นที่แพร่หลายในโลกอินเทอร์เน็ตไปแล้วแต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยปริศนาเหล่านี้เขาบอกว่ามีการเฉลยไปนานแล้วครับซึ่งวันนี้นะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเจ็ดอย่างเราไปดูกันเลยครับเขาบอกว่าอย่างแรกนะครับนั่นก็คือวงธัญพืชหรือว่า crop circle ครับเฮ้ยคุณผู้ชมก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลเนี่ยผมจะบอกว่าอันเนี้ยเกือบจะเป็นสิ่งลี้ลับของโลกไปแล้วนะเว้ยคุณผู้ชมเขาบอกว่าไอ้ลวดลายเหล่านี้เนี่ยมันเป็นลวดลายที่ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติบางทีเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของฟาร์มบางฟาร์มในต่างประเทศเนี่ยเขาแบบนอนๆอยู่แล้วตื่นมาฟาร์มของเขาก็แบบเฮ้ยมันโดนโกนโดนไถไปเป็นรูปลักษณ์แบบปริศนาเหล่านี้ขึ้นมาเว้ยซึ่งทฤษฎีตอนแรกที่เขาแบบคิดกันอาจจะเป็นแบบยานมนุษย์ต่างดาวอาจจะล่อนลงมาจอดก็เป็นได้อะไรอย่างนี้เลยเกิดเป็นทิ้งร่องรอยเหล่านี้ไว้นะครับซึ่งมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันครับเขาบอกว่าถึงแม้น่าจะมีรายงานเกี่ยวกับรูปทรงเลขาคณิตปริศนาเหล่านี้มาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่สิบหกแต่มันก็เพิ่งมาโด่งดังเอามากๆในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เท่านั้นหลังจากที่มีการรายงานเกี่ยวกับ crop circle อันหนึ่งปรากฏมาในทุ่งใกล้กับเมืองวอร์มินสเตอร์ในวิลเชียร์ประเทศอังกฤษซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยวงกลมปริศนาเหล่านี้นับร้อยอันเนี่ยปรากฏขึ้นทั่วภาคใต้ของอังกฤษเลยและนี่ยังไม่รวมถึงในต่างประเทศอีกทั่วโลกเนี่ยก็ยังมีอีกหลายที่เลยครับความเชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเนี่ยก็คือมันเป็นสัญลักษณ์ที่มนุษย์ต่างดาวเนี่ยได้สร้างเอาไว้หรือทิ้งหลักฐานไว้นั่นเองโอ้ ตรงกับผมเป๊ะเลยนะฮะ แล้วเขายังบอกอีกนะครับว่าอย่างไรก็ตามนะครับ Crop Circle ทั้งหมดเนี่ยก็ได้กลายเป็นเรื่องหลอกลวงไปในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนื่องจากว่าดักโบเวอร์แล้วก็เดฟชอเร่เนี่ยได้ออกมายอมรับนะครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนสร้าง Crop Circle ในวิลเชียร์โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องของลังจานบินในนิตยสาร New Scientist ปี หนึ่งเก้าหกสาม ฮะเดี๋ยวก่อนนะ คือจู่ๆเจ้าของฟาร์มก็ออกมาบอกยืนยันเองเลยงี้เหรอ อ๋อ นี่ครับภาพยืนยันใช้เป็นเหมือนเป็นแท่งไม้อันหนึ่งแล้วก็เป็นกระดานไม้นะคุณผู้ชม เขาบอกว่าเพื่อนทั้งสองคนนี้นะครับเฉลยวิธีการทำ Crop Circle กับ บี บี ซี นะว่าพวกเขาเนี่ยใช้อุปกรณ์ง่ายๆเพียงแค่กระดานไม้กับเชือกเท่านั้น และพวกเขาเนี่ยใช้วิธีนี้สร้าง Crop Circle หลายร้อยอันทั่วเกาะอังกฤษ โดยการทำงานภายใต้ความมืดสนิทจึงทำให้รูปร่างมันออกมาแปลก และเป็นศิลปะที่น่าทึ่ง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่มันปรากฏในช่วงข้ามคืนนั่นเองครับ โอ้โห มึงต้องว่างแค่ไหนวะเนี่ย ผมไม่รู้นะ แต่เขาเฉลยออกมาแล้วก็เขาทำออกมา แต่เนี้ยเอาจริงผมก็เหมือนเคยดูทาง บี บี ซี หรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยที่เขาบอกว่าไอ้รูปแบบนกรูปอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่ามันสร้างขึ้นมาจากการแบบรถไถนาของเจ้าของไร่นั้นๆ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าใครมีข้อมูลที่ถูกต้องก็แท็กเวลาแล้วก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับอ่ะอันดับที่สองเลยครับ ความลับในการสร้างพีระมิดครับเฮ้ยอีกครั้งหนึ่งนะที่ผมบอกเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมเคยทำหลอนสุดาไปแล้ว แล้วผมมีความรู้ติดหัวอยู่เล็กน้อย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาถกเถียงกันในช่วงดูข้อมูลดีกว่านะครับว่ามันถูกต้องตามที่ผมคิดหรือเปล่านะครับ มาดูข้อมูลกัน เขาบอกว่าพีระมิดนะครับเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่น่าทึ่งเป็นอย่างมาก ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย หลายๆคนเนี่ยสงสัยถึงวิธีที่มนุษย์โบราณเนี่ยใช้ในการสร้างพีระมิดซะมากกว่าว่าพวกเขาเนี่ยสามารถขนย้ายอิฐบล็อกขนาดมหึมาขนาดนี้มาได้ยังไง และทำการเรียงกอกอขึ้นไปจนกลายเป็นพีระมิดเนี่ยได้อย่างไร และความลับเหล่านั้นเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยโยงไปถึงว่าจริง ๆ แล้วพีระมิดเนี่ยอาจจะถูกสร้างโดยสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาที่เขามาโผล่ให้มนุษย์ในยุคนั้นเจอก็เป็นได้ครับ ซึ่งตรงนั้นแหละเลยกลายเป็นทฤษฎีที่โด่งดังมาก แต่ทีนี้เนี่ยในปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองไม่ถึง สิบ ปีนะฮะทีมงานนักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัมนะได้นำวิธีที่พวกเขาค้นพบในภาพวาดของสุสานโบราณมาทดสอบ ก็พบว่าคนงานเหล่านั้นเนี่ยลากหินก้อนมหึมา โดยใช้ลูกเลื่อน โดยการเทน้ำไว้บนพื้นทราย หรือพื้นดิน เพื่อช่วยในการหล่อลื่นและลดแรงเสียดทาน และในระหว่างที่ขนย้ายเส้นทางนั้น ก็ลากอิฐบล็อกขนาดใหญ่ไปสร้างพีระมิดนั่นเองครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ทฤษฎีนี้มีความแตกต่างกับสิ่งที่ผมศึกษามาเล็กน้อยเอ่อผมจะบอกว่าทฤษฎีที่ผมเคยได้ยินมาและศึกษามาเนี่ยเขาบอกว่าในการทำแบบนี้จริง ๆ มันทำได้ครับ คือพูดง่ายๆ คือไม่จำเป็นต้องใช้น้ำเลยก็ว่าได้ใช้กำลังคนนะครับในการสร้างพีระมิดเลย ก็คือแบบใช้แรงงานทาสนั่นแหละโหคุณผู้ชมมันต้องใช้เวลากี่ปีอะแล้วมันต้องใช้แบบแรงงานมากน้อยแค่ไหนกว่าจะสร้างให้ยิ่งใหญ่ได้ขนาดเนี้ยผมว่ามันดู ยากจนเกินไปแล้วก็มันมีทฤษฎีที่น่าสนใจกว่าถ้าใครเคยดูหลอนสุดสัปดาห์นะเขาบอกว่ามันมีอยู่หนึ่งทฤษฎีนะครับนั่นก็คือทฤษฎีการใช้น้ำในการลากเจ้าหินเหล่านี้นั่นเองเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพทีมงานขึ้นภาพมาครับเขาบอกว่าทฤษฎีนี้นะครับเป็นทฤษฎีที่คนทั่วโลกหรือว่านักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยเชื่อว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดเขาบอกว่าพีระมิดยกตัวอย่างมานะคือมหาพีระมิดกิซ่าเนี่ยอยู่ห่างจากแม่น้ำไนล์หรือแม่น้ำไลน์หรือแม่น้ำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยคือหลายกิโลมากเขาบอกว่าแบบขุดล่องขุดซ้อและและและมาและหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาหินเนี่ยอุตามแบบทรายอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้น้ำเนี่ยมันไหลมาจนถึงแบบบริเวณที่พีระมิดหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการสร้างบ่อน้ำแล้วก็ทำการให้น้ำเนี่ยมันดันตัวหินขึ้นไปหลังจากนั้นก็ใช้แรงงานทาสในการทำงานต่อไปนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยมีหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าเป็นแบบนั้นซึ่งผมก็เชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะแต่คือคุณผู้ชมครับในการที่จะทำแบบนี้เนี่ยต้องขอบอกเลยว่าคือมันเป็นวิธีการที่ค่อนข้างล้ำมากเลยนะคุณผู้ชมรู้ป่ะตอนแรกในสิ่งที่ผมคิดอะผมแบบเฮ้ยถ้าคุณขุดบ่อมาน้ำมันก็จะได้ในระดับที่แบบนึกภาพออกมาในระดับที่แบบบ่อมันไม่ควรล้นหรืออะไรมากกว่านั้นต่อให้ล้นออกมามันก็โดนทรายดูดไปหมดแต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้สร้างแค่คูน้ำเว้ยมันสร้างเป็นเหมือนแบบท่อระบายน้ำและหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาท่อระบายน้ำเนี่ยสร้างแบบสูงขึ้นไปเพื่อให้มันมีน้ำเนี่ยไหลมาจากด้านบนลงมาสู่ด้านล่างและเพื่อให้น้ำเนี่ยมันมีระดับที่สูงขึ้นไปอีกหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะทำการปล่อยหินเนี่ยให้เข้าไปอยู่ในท่อระบายน้ำและให้มันไหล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 ขึ้นไปสู่ด้านบนหลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆเลียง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 ลงมาครับเฮ้ยค่อนข้างน่าสนใจมากอันเนี้ยผมบอกเลยว่าคือทฤษฎีนี้เป็นไปได้สูงมากแต่ผมจะบอกเลยว่ามันมันเป็นทฤษฎีที่เหลือเชื่อคือผมไม่ได้อยากว่าคนสมัยก่อนคิดไม่ได้นะแต่ด้วยเทคโนโลยีหรืออะไรก็แล้วแต่หรือการศึกษาเนี่ยมันมันทำให้เราไม่สามารถคิดได้เลยว่าคนสมัยก่อนน่ะเขาจะแบบมีแนวคิดได้ถึงขนาดนี้ต้องขอบอกเลยว่าค่อนข้างน่าทึ่งมากๆเลยครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับหนึ่งอย่างว่านี่เป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นปัจจุบันนะครับเราไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่าเขาสร้างพีระมิดขึ้นมาได้ยังไงในอดีตนะแต่เราพูดได้เพียงแค่ว่าเรามีทฤษฎีหลากหลายทฤษฎีที่คนหลายๆคนเนี่ยเชื่อกันว่าน่าจะนำมาสร้างพีระมิดได้แต่เขาไม่สามารถยืนยันได้เพราะสุดท้ายแล้วคำตอบมันหายไปตั้งแต่อดีตแล้วนั่นเองครับน่าสนใจมากครับโอ้นี่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ต้องพูดเลยมากมายเลยฮะคือข้อมูลเนี่ยผมอัดเต็มให้เลยนะครับผมงั้นขออนุญาตข้ามไปอันต่อไปเลยครับอันดับที่สามครับเรือผีสิง Flying Dutchman ฮะเฮ้ยไม่ได้นะคุณผู้ชมผมชอบเรื่องนี้มากเดี๋ยวขออนุญาตอ่านเนื้อเรื่องนิดนึงนะฮะเขาบอกว่าย้อนความกลับไปในปีคศหนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะฮะมีรายงานการเห็นเรือลึกลับลอยอยู่บนท้องฟ้าซึ่งมันมักจะปรากฏพร้อมกับแสงประหลาดประหลาดในช่วงที่มีพายุด้วยเรือผีสิงลำนี้เนี่ยถูกล่ำลือว่าเป็นเรือค้าขายของชาวดัตช์ที่ล่องไปในมหาสมุทรชั่วนิรันดรจนมันถูกตั้งชื่อว่า Flying Dutchman นั่นเองความเชื่อเรื่องผีสิงนี้นะครับถูกเล่าต่อกันมาตามชั่วอายุคนจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีรายงานว่ามีการพบเห็นเรือลำนี้อยู่เป็นระยะระยะด้วยแต่หากใครได้พบเรือลำนี้แล้วก็จะบอกว่าพวกเขาเนี่ยกำลังประสบพบเจอกับเรื่องร้ายๆและเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยยังเป็นตำนานที่ทำให้ชาวประมงเนี่ยไม่กล้าออกทะเลด้วยฮะอ๋อ มาดูข้อสรุปกันครับเขาบอกว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับภาพ Flying Dutchman นะครับที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้นะคือหนึ่งในภาพปรากฏการณ์ภาพลวงตาหรือว่าฟาตามอร์กาน่าที่เกิดขึ้นจากการหักเหของแสงในช่วงที่เกิดความแตกต่างของอุณหภูมิส่งผลให้ชั้นบรรยากาศเนี่ยมีความหนาแน่นที่แตกต่างกันการหักเหของแสงนี้ทำให้เรามองเห็นวัตถุบนผิวน้ำเนี่ยดูเหมือนว่ามันลอยอยู่บนอากาศได้นั่นเองครับโอ้ ผมเข้าใจแล้วคือที่เราเห็นเนี่ยอ่ะเราอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเหมือนลอยบนอากาศใช่ป่ะแต่คุณผู้ชมลองดูที่ปลายเมาส์ผมเห็นไหมฮะคือตรงเนี้ยมันคือทะเลเว้ยแต่เมื่อเรามองไปแล้วมันไกลแบบสุดลูกหูลูกตาแล้วด้วยความกดอากาศหรือว่าไอไออะไรสักอย่างเนี่ยที่มันแบบแตกต่างกันอะมันเลยทำให้ตรงเนี้ยเราอะมองแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นเหมือนล่องหนนะแต่ในความเป็นจริงคือมันลอยบนทะเลเว้ยแต่ผมจะบอกว่าเรื่องของ Flying Dutchman เนี่ยมันพูดยากเว้ยคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีตำนานของผมไม่แน่ใจว่าดุกที่สี่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเกี่ยวกับราชวงศ์ของฝรั่งเศสอะเขาบอกว่าเขาเคยเจอ Flying Dutchman แบบเป็นๆแล้วก็มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรไว้บอกเลยว่าแบบเออสมัยนั้นเขาเจอจริงแล้วมีการเขียนไว้ด้วยนะยืนยันทางหน้าประวัติศาสตร์เลยเอออันนี้ก็แปลกเหมือนกันไม่แน่ใจนะครับว่าจริงๆแล้วบทสรุปเรื่องนี้เป็นยังไงแต่ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ค่อนข้างน่าสนใจมากใครอยากไปศึกษาเพิ่มเติมแนะนำนะครับดูหลอนสืบดาได้หรืออยากจะไปศึกษาเพิ่มเติมแบบหาสารคดีดูก็ทำได้เช่นกันนะครับต่อมาครับอันดับที่สี่ชาวสินธุโบราณอยู่รอดในทะเลทรายโดยไม่มีน้ำได้อย่างไรครับโอ้ถ้าพูดถึงชาวสินธุนี่ผมต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งชื่อนะฮะที่โด่งดังมากๆนะครับเอาง่ายๆว่าเป็นเมืองโบราณโบราณหนึ่งที่แบบเก่าแก่คุณผู้ชมอ่ะดูข้อมูลหน่อยแล้วกันเขาบอกว่าอารยธรรมสินธุนะฮะถือกำเนิดมันนานกว่า ห้าพัน ปีก่อนโดยปัจจุบันเนี่ยอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดียและปากีสถานอารยธรรมนี้ขึ้นชื่อเรื่องการปลูกฝ้ายและอินทผลัมและบางเมืองเนี่ยยังมีระบบการประปาและชลประทานที่ดีอีกด้วยแต่สิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องสับสนก็คืออารยธรรมนี้เนี่ยเจริญรุ่งเรืองในพื้นที่แถบทะเลทรายได้ยังไงถึงแม้ว่าในที่นี้จะเคยมีแม่น้ำแต่มันก็เหือดแห้งไปหมดแล้วซึ่งผลวิจัยเมื่อเร็วๆนี้นะก็เปิดเผยว่าแม่น้ำสินธุเนี่ยได้แห้งไปเมื่อประมาณ สามพัน ปีก่อนการล่มสลายของอาณาจักรสินธุหลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็อาศัยการกักเก็บน้ำจากลมมรสุมเอาไว้ในแอ่งดินเหนียวเพื่อเอามาใช้เลี้ยงชีพในการทำเกษตรกรนั่นเองโอ้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคุณผู้ชมที่แบบเกี่ยวกับการกักเก็บน้ำอะไรอย่างนี้เออก็เจ๋งนะก็คล้ายๆกับเรื่องของพีระมิดที่ผมบอกก็คือแบบเอาอิฐมาต่อหรือเอาดินเหนียวมาทำให้แบบอุดทรายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบให้น้ำเขาไหลมาเฮ้ยเป็นไปได้เป็นไปได้นะฮะน่าสนใจน่าสนใจนะครับผมอ่ะอันต่อไปเลยแล้วกันครับอันดับที่ห้าครับหัวกะโหลกลึกลับหรือ Star Shield Skull ครับเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมนี่คือหัวกะโหลกเหรอทำไมมันดูทรงเหมือนมันไม่เหมือนทรงของมนุษย์เลยวะอ่ะมาดูกันครับเขาบอกว่าย้อนความกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับหัวกะโหลกลึกลับชิ้นนี้นะได้ถูกพบในอุโมงค์เหมืองที่ประเทศเม็กซิโกสาเหตุที่มันลึกลับก็เพราะว่ามันมีลักษณะที่แตกต่างกับหัวกะโหลกมนุษย์ทั่วไปเนื่องจากว่ามันมีขนาดที่เล็ก มากๆเล็กแบบกะโหลกเด็กเลยแล้วก็มีช่องของโพรงสมองเนี่ยใหญ่ผิดปกติกว่ามนุษย์ทั่วไปด้วยด้านหลังเนี่ยกะโหลกมีความแบนบริเวณเบ้าหน้าเนี่ยโปนใหญ่และไม่มีโพรงจมูกหลายๆคนเชื่อว่านี่คือกะโหลกของมนุษย์ต่างดาวหรือว่าลูกผสมระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ต่างดาวนั่นเองตรงนี้เลยทำให้มันถูกเรียกว่า Star Child Skull นั่นเองครับน่าสนใจนะคุณผู้ชมแต่ทีนี้ครับเขามีเฉลยนะครับเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามครับมีการนำกะโหลกลึกล้ำนี้ไปตรวจสอบอย่างละเอียดจนกระทั่งได้ข้อสรุปว่ามันคือกะโหลกของเด็กอายุห้าขวบเมื่อหลายพันปีก่อนนะฮะนักประสาทวิทยาพบสาเหตุที่รูปทรงของกะโหลกเนี่ยเสียรูปมันสอดคล้องกับภาวะน้ำคลั่งในสมองที่มีมาตั้งแต่เกิดซึ่งผลตรวจของ ดี เอ็น เอ ก็ได้ข้อสรุปว่านี่คือกะโหลกของมนุษย์อย่างแน่นอนแต่เป็นกะโหลกของมนุษย์ที่พิการหรือว่ามีภาวะน้ำคลั่งในสมองตั้งแต่เด็กนั่นเองอ่ะโอเคเข้าใจได้อันต่อไปเลยฮะอันดับที่หกครับน้ำตกสีเลือดในแอนตาร์กติกาครับเฮ้ยอันนี้ผมเคยไปดูในเอ่ออะไรนะเอฟท่องโลกนะเคยไปเห็นมาอยู่ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นสนิมหรืออะไรสักอย่างเกี่ยวกับแร่ธาตุสักอย่างนี่แหละอ่ะมาดูกันครับเขาบอกว่าย้อนความกลับไปในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับนักสำรวจและนักภูมิศาสตร์โทมัสกริฟฟิธเทเลอร์ฮะได้พบกับสิ่งแปลกประหลาดที่ปรากฏอยู่ในธารน้ำแข็งหนึ่งในทวีปแอนตาร์กติกาตะวันออกเขาสังเกตว่าน้ำตกที่เกิดขึ้นบริเวณนั้นมีสีแดงฉานราวกับเลือดเลยฮะซึ่งมาตัดกับสีหิมะอย่างชัดเจนและน้ำแข็งบริเวณนั้นโดยรอบเลยก็ว่าได้โดยตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นปริศนายาวนานกว่าหนึ่งร้อยปีโดยมีการสันนิษฐานต่างๆนานาไปว่าบางทีก็เกิดจากสาหร่ายที่ทำให้น้ำมันมีสีแดงหรือเกิดจากการเสียชีวิตของสัตว์บางชนิดจนทำให้เกิดเลือดแห้งแล้วก็กลายเป็นแบบนี้ก็มีเช่นกันแต่แล้วนะในจนกระทั่งเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็ได้ค้นพบแหล่งที่มาของน้ำสีแดงนี้โดยพวกเขาเนี่ยใช้เรดาร์ส่งเสียงสะท้อนจากคลื่นวิทยุจนพบว่าน้ำตกนี้เชื่อมกับแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุเหล็กซึ่งอยู่ภายใต้ธารน้ำแข็งนี่แหละเขาเชื่อว่ามันคือแหล่งน้ำเค็มจัดที่มีอายุมากกว่าหนึ่งล้านปีและมีธาตุไอเอิร์นออกไซด์ในปริมาณสูงจนทำให้น้ำกลายเป็นสีนี้นั่นเองครับโอ้ธารน้ำโบราณที่มีปริมาณของไอเอิร์นออกไซด์สูงนะคุณผู้ชมอายุกว่าหนึ่งล้านปีเลยนะ แสดงว่าต้องทับถมมาแบบหนามากๆนะฮะอ่ะไปอันดับสุดท้ายเลยครับโอ้โหนี่เพิ่งทำแบบไอ้นี่ไปเลยนะอะไรนะนักสืบเอฟไปเลยนั่นก็คือรูปปั้นปริศนาโมอายใครเป็นผู้สร้างนั่นเองครับเฮ้ยผมจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นตำนานล่ำลือมากเท่าตามข้อมูลเนี่ยพูดได้เลยนะฮะว่ารูปปั้นโมอายบนเกาะอีสเตอร์ในประเทศชิลีนั้นถูกล่ำลือกันมายาวนานเลยว่าใครเนี่ยเป็นคนสร้างกันแน่เพราะรูปปั้นนี้เนี่ยเป็นรูปปั้นที่สูงกว่าห้าเมตรมีน้ำหนักกว่ายี่สิบตันและเป็นรูปปั้นที่ถูกสลักหรือแกะออกมาด้วยหินก้อนเดียวเท่านั้นและมีจำนวนมากกว่าหกร้อยตัวกระจายอยู่บนทั่วเกาะเลยมันเป็นไปได้หรือไม่ว่าชาวโปลินีเซียที่อาศัยอยู่บนเกาะนี้มาตั้งแต่ หนึ่งพัน ปีก่อนเนี่ยจะสามารถทำได้ด้วยตัวเองเหรอฮะและพวกเขาเนี่ยเคลื่อนย้ายหินเหล่านี้ได้ยังไงซึ่งหลายๆคนเชื่อว่ามันอาจจะเป็นปริศนาที่มาจากมนุษย์ต่างดาวอีกแล้วก็เป็นได้ครับแต่แล้วครับปริศนาก็ถูกคลี่คลายครับเนื่องจากว่าต่อมาเนี่ยทอเฮเลอร์ดานะนักผจญชาวนอร์เวย์เนี่ยเผยให้เห็นภายใต้ศีรษะที่โผล่เหนือแผ่นดินมาปรากฏว่าจริงๆแล้วโมอายเนี่ยไม่ได้มีแค่หัวนะ คือตามภาพเนี่ยเราจะเห็นในโลกอินเทอร์เน็ตว่าเฮ้ยมีแค่หัวแล้วก็วางบนดินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันมีลำตัวอยู่ด้วยครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเลยทำให้นักวิทยาศาสตร์หลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าการขนย้ายเนี่ยง่ายมากๆเลยใช้เชือกเพียงแค่ไม่กี่เส้นแล้วก็ใช้แรงงานคนเพียงแค่ไม่กี่คนด้วยการใช้แรงเหวี่ยงนะครับจนทำให้มันเกิดการโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาสุดท้ายนะครับใช้คนเพียงไม่กี่คนเนี่ยก็สามารถเคลื่อนย้ายหินที่มีน้ำหนักหลายสิบตันนะครับไปอีกที่หนึ่งได้เลยครับแต่ตรงนี้นะครับผมก็ยังมีข้อสงสัยอยู่เล็กน้อยคือเรื่องนี้เนี่ยมันสรุปไปแล้วล่ะแต่เรื่องนี้มันมีข้อสงสัยหนึ่งอย่างนึงก็คือคุณผู้ชมครับบางจุดเนี่ยมันมีจุดที่หินมันขึ้นไปอยู่สูงมากๆแต่บางจุดมันก็อยู่ต่ำบางจุดขุดดินลงไปคือผมว่าบางอย่างอ่ะมันอาจจะไม่สอดคล้องแบบเออใช้เชือกแล้วไปได้ผมว่ามันมันน่าจะต้องมีอะไรมากกว่านี้ส่วนตัวคิดอย่างนี้นะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันก็ต้องรอคำตอบที่จะถูกเฉลยมาในอนาคตหรืออาจจะไม่มีก็เป็นปริศนาต่อไปนะครับผม แต่นี่ก็คือเจ็ดปริศนาลึกลับโด่งดังทั่วโลกที่แท้จริงแล้วถูกเฉลยมาแล้วครับปรบมือครับผม แต่คุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปนะครับวิทยาศาสตร์นะครับต่อให้เฉลยอะไรมาแล้วก็แล้วแต่ทุกๆอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงและแก้ไขได้ถ้ามีทฤษฎีหรือถ้ามีเรื่องที่ถูกเปิดเผยมาแล้วมีความน่าเชื่อถือกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วต่อให้เรื่องบางเรื่องวิทยาศาสตร์อาจจะเฉลยไปแล้วมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตเช่นกันฉะนั้นโปรดติดตามกันอย่างลึกซึ้งและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับและถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะฮะกดกระดิ่งกดไลค์หรืออะไรก็แล้วแต่ช่วยผมหน่อยละกันนะคุณผู้ชมนะอ่ะเจอกันคลิปหน้าอย่าให้